เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ร่วมกับวัดช้างเผือกตำบลในเมืองและวัดทุ่งเสดียงตำบลเสดียงมีการจัดงานประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายกรบธาตุประเพณีเก่าแก่ที่แสดงถึงความกตัญญูต่อบุพการีที่สืบทอดกันมานับร้อยปีโดยมีพี่น้องประชาชนทั้งสองตำบลร่วมงานกันอย่างคับคั่งนายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์กล่าวว่าช่วงก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีตรงกับวันตรุษไทยคือวันแรม 14 ค่ำเดือน 4 วัดทุ่งเสดียงและวัดช้างเผือกในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้มีการจัดงานประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายกรบธาตุขึ้นซึ่งเป็นประเพณีที่มีความสำคัญและทรงคุณค่าสำหรับชุมชนทั้งสองแห่งนี้เป็นอย่างยิ่งเนื่องจากประเพณีดังกล่าวไม่ใช่แค่การแสดงออกถึงการน้อมนำเป็นพุทธบูชาพระรัตนตรัยเท่านั้นแต่ตามพุทธประวัติบอกไว้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดประทานพระธรรมเทศนาต่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเมื่อครั้งเกิดกุศลจิตเลื่อมใสศรัทธาอันแรงกล้าต่อพุทธศาสนาโดยทรงก่อเจดีย์ทรายถวายถึง 84,000 องค์ให้ถือเป็นบุญใหญ่ทำให้ชาวพุทธทั้งหลายต่างถือปฏิบัติกระทำมาเป็นประเพณีสืบทอดจนถึงปัจจุบันสำหรับประเพณีการก่อพระเจดีย์ทรายของชาวบ้านสองชุมชนนี้ไม่ใช่แค่มีความศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนาเท่านั้นแต่ยังเป็นการแฝงถึงความเชื่อด้วยว่าการก่อพระเจดีย์ทรายเป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อบุพการีรวมทั้งญาติพี่น้องที่ล่วงลับขณะเดียวกันยังเป็นการสานความสัมพันธ์ไมตรีในหมู่เครือญาติและครอบครัวรวมทั้งทำให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในชุมชนอีกด้วยสำหรับรูปแบบของการก่อพระเจดีย์ทรายของชาวบ้านวัดทุ่งเสดียงและวัดช้างเผือกอาจจะแตกต่างไปจากที่อื่นบ้างเนื่องจากมีการนำธาตุหรืออัฐิหรือเถ้ากระดูกของญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมาทำพิธีกลบทรายฝังธาตุเพื่อให้อัฐิหรือเถ้ากระดูกได้สัมผัสกับธาตุทั้งสี่ได้แก่ดินน้ำลมไฟแฝงไว้ด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นการอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตหรือผู้ล่วงลับไปแล้วเพื่อให้ดวงวิญญาณสู่สัมปรายภพอย่างสุคติแต่เดิมนั้นก่อนถึงวันประกอบประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายกลบธาตุชาวเสดียงจะช่วยกันตีฆ้องร้องป่าวประกาศให้ชาวบ้านได้รับรู้และเตรียมตัวไปร่วมงานก่อน 3 วันช่วงนี้เองที่บรรดาญาติพี่น้องที่อาศัยอยู่ต่างจังหวัดจะเดินทางกลับมาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีและญาติพี่น้องที่เสียชีวิตเมื่อถึงวันก่อพระเจดีย์ทรายชาวเสดียงก็จะนำอัฐิหรือเถ้ากระดูกติดมาที่วัดซึ่งระหว่างการก่อพระเจดีย์ทรายจะนำโกศหรือภาชนะที่บรรจุเถ้ากระดูกฝังไว้จากนั้นนำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีพระภิกษุนำสวดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตซึ่งหากปฏิบัติต่อเนื่องกันถึง3 ปีถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ตามประเพณีจากนั้นจะนำไปบรรจุไว้ตามสถานที่ต่างๆหรือนำขึ้นหิ้งเพื่อบูชา ผู้ที่มาร่วมก่อเจดีย์ทรายล้วนเป็นญาติพี่น้องในครอบครัว ทั้งเด็กผู้หญิงและคนชรา ทุกคนต่างใช้สองมือช่วยกันตกแต่งกองทรายกองเล็กๆจนกลายเป็นเจดีย์ทรายที่มีการตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้อย่างสวยงามและนำโกศบรรจุอัฐิมากลบฝังหรือตั้งไว้ข้างพระเจดีย์ทรายเพื่อรอให้ผู้สูงอายุที่ทรงศีลมาสวดบังสุกุลให้และถือเป็นการจบพิธีอันสำคัญดังกล่าว